รถเกิดอุบัติเหตุใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังนะครับฝนแรงจริงนะครับฝนแรงจริงตอนนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LifeWalking นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนเดินทางกลับบ้านที่โคราชไปด้วยกันนะครับถ้าเป็นช่วงปกติก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์พอดีถ้ามาช่วงรถติดก็ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนทยอยกลับต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมากละแต่ว่ายังไงเนี่ยทางโคราชเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศมาตรการโควิดนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการเดินทางที่นานขึ้นกว่าปกติหน่อยนึงช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเปิดให้ใช้สายมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับถ้าเราโชคดีก็อาจจะได้ขึ้นไปดูวิวข้างบนนั้นกันเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับเราใช้เวลาเดินทางกันกี่ชั่วโมงนะครับและสภาพการจราจรเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ
Everybody knows everybody's first name, middle name, last name.
ช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของไวรัสโควิดนะครับ ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนเข้าด่านนะครับก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับแบบนี้เลย โอ้ย ผ่านฟรีโอ้โธ่ ไม่ตามข่าวตามข่าวอะไรบ้างเลยวะ ลงจากมอเตอร์เวย์มานะครับ รถติดเลย <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับเราเพิ่งลงมาจากมอเตอร์เวย์นี่แหละแล้วก็อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับที่กำลังจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสระบุรีเนาะ นะครับไหลไปช้าๆนะครับ สิบ ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเกิดอุบัติเหตุ ช่วงนี้ก็ใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ตอนนี้แวะปั๊มอีกรอบแล้วนะครับเราเบี่ยงมาใช้ทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะเดี๋ยวแวะปั๊มสักนิดนึงอาจจะหาอะไรกินนะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำอีกสักที ถั่วนะครับแล้วก็นมสักกล่องหนึ่งขับรถเนี่ยมันไม่ค่อยได้เดินได้ขยับตัวเท่าไหร่ก็เลือกไอ้ที่มันลดน้ำตาลลงหน่อยก็แล้วกันนะเครื่องดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเนี่ยเออแล้วอีกข้อนึงนะครับเวลาที่เราขับรถนะเจลแอลกอฮอล์แบบเนี้ยที่อยู่ในแพ็กเกจที่แบบเราสามารถกดแล้วมันล้างมือได้เลยเงี้ยอันนี้ดีนะครับแล้วเราก็เอาเนี่ยวางอยู่ตรงกลางนี้เลยแล้วเราก็กดฟลิปไปเลยแล้วก็สามารถล้างมือได้ง่ายๆเนาะ ไปฮะเดินทางกันต่อได้ ย้อนสอน ตอนนี้เว ลาประมาณบ่ายสองสิบห้านาทีนะครับ เรากำลังจะผ่านจุดที่หินจุดหนึ่งเลยระหว่างทางคือบริเวณหน้าแพลนลงปูนทั้งหลายแหล่เนี่ย น่าจะเข้าใกล้กลุ่มฝนเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับเนี่ย ข้างนอกน่าจะลมแรงมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ภาพที่อยู่ข้างหน้านี่ จะว่าสวยก็สวย จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะครับข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ขับรถยากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย เอาละครับตอนนี้ ทางข้างหน้าเริ่มเห็นยากแล้วตอนนี้ โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย อืม สุดๆครับ ตอนนี้สุดๆ อันนี้ใบปัดน้ำฝนระดับสองแล้วครับเนี่ยก็คือ เต็มสุดละ ทัศนวิสัยค่อนข้างแย่มากเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห ฝนแรงจริงนะครับ ฝนแรงจริงตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนเปิดไฟผ่าหมากกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ก็ ฟ้าโล่งฟ้าเปิดกันแล้วนะครับ ขับรถง่ายขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะมากเลย
In this one horse town, but a heart on us work from the sweat off our brows.
เมื่อกี้เห็นป้ายให้ใช้ เอ็ม หก แวบๆละ เห็นละ เห็นละ ใช้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นนะครับ โอเค น่าจะใกล้ทางขึ้นเต็มทีแล้วล่ะ
Let me tell you why. 'Cause I've been baptized down in the river with a smoking one and a cold beer in the
โล่งอยู่ โล่งอยู่ ใช้ได้ ก็จากตรงนี้ไปนะครับ ก็น่าจะขับผ่านจุดที่เป็นวิวลำตะคองเนาะ
Where you never ever leave the dirt road. Come country to the bone.
อ้าวจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่เลียบลำตะคองละ นู่นลำตะคองอยู่ฝั่งนู่นนู่นครับ เราดูซิว่าเราจะมีจุดไหนที่เราจะเจอวิวที่ดีกว่านี้หรือเปล่า โอ้วิวดีนะครับ จะมีเปิดไฟหน่อยแล้วข้างหน้าเป็นกังหันสวยๆอย่างเงี้ยโอ้โห ไฮไลท์เลยไฮไลท์ตรงนี้ ตรงนี้เราก็น่าจะวิ่งอยู่ช่วงช่วงปลายของที่เขาเปิดให้ทดลองใช้แล้วนะครับ หน้าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขาก็คงจะเปิดให้ใช้ในจุดที่เป็นไฮไลท์ของ เอ็ม หก เลยล่ะ คือจุดที่ผ่านลำตะคองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงโคราชแล้วนะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงสิบนาทีเนาะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเราออกจากกรุงเทพประมาณเที่ยงนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้ช้านะสำหรับหน้าเทศกาล ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการจราจรหรือว่าการทำทางสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ทำให้เราช้าก็ปกติ ก็จะมีสองสาเหตุหลักๆแหละ ก็คืออุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ฝนตกฟ้าร้อง ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ยังโชคดีนะที่ได้ขึ้นไปดูบน เอ็ม หก นะก็สวยดีนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะ ล้างมือใส่แมสรักษาระยะห่างดีๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ